สวัสดีครับทุกคนวันนี้เอาใจสายแซ่บพามาบุกร้านร้านรสชาติสาขาบรรทัดทอง ร้านนี้เขาเด็ดเรื่องรสชาติอาหารที่เข้มข้นจากสูตรรสมือแม่ ดัดแปลงมาเป็นสูตรเฉพาะของทางร้าน โดยใช้วัตถุดิบพรีเมียมที่ราคาเข้าถึงได้ ผมว่าเพื่อนๆไม่ควรพลาดเลยนะครับมาที่เมนูแรกกันเลยนะครับปลาหมึกทอดซอสไข่เค็มกัดไปคำแรกไข่แดงฉ่ำเหมือนระเบิดอยู่ในปากที่นี่เขาใช้เฉพาะไข่เค็มแดงนะครับมาผัดกับปลาหมึกสดที่ทอดกรอบจึงทำให้ปลาหมึกทอดซอสไข่เค็มจานนี้มีความเข้มข้นแบบสุดๆขอรับรองเลยนะครับว่าไม่เหมือนใครแน่นอน ต่อกันด้วยผัดไทยกุ้งนะครับจานนี้ทำถึงมากครับเส้นเหนียวนุ่มผัดถึงเครื่องผัดโดยใช้ซอสสูตรเฉพาะของทางร้านครบรสสุดๆกุ้งที่ใช้จะเป็นกุ้งไซส์จัมโบ้นะครับตัวใหญ่เด้งดึงมากเป็นผัดไทยที่อร่อยสะใจผมสุดๆเลยครับโอ้เจอเมนูนี้ต้องร้องว้าวมาม่าหม้อไฟทะเลเดือดที่เห็นนี่เป็นไซส์เล็กนะครับแต่เครื่องแน่นสุดๆยกทะเลมาใส่หม้อเลยนะครับทั้งหมูหมึกกุ้งและไข่ลาวามาเต็มผมขอบอกเลยนะครับซดน้ำซุปร้อนๆคือฟินนอกจากนี้ยังมีอีกหลากหลายเมนูเลยนะครับผมขอบอกเลยว่าอร่อยทั้งนั้นผมขอรับรองเลยนะครับว่าร้านนี้ทำถึงจริงๆครับสมกับคำว่าร้านรสชาติใครอยากมาลองอาหารรสชาติไทยแท้แบบไม่หวงเครื่องต้องมาโดนที่นี่เลยนะครับร้านรสชาติสาขาบรรทัดทองผมขอรับรองเลยนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนลุย